พันย้ายมานอนกับเพื่อนห้องไหน มานอนห้องลาตินค่ะ ห้องลาตินเจเจพิมเคียร่าฟ้าใส เพราะว่ายังขึ้นไปนอนห้องตัวเองไม่ได้ใช่ไหมใช่ ก็
ป้าถล่มจ้า
ฝ้าถล่มจ้า
รับไหว
รับขวัญ
ชี
แล้วคือแบบอยากจะบอกว่าวันนั้นกรี๊ดจนแบบคอแหบ เอ้ย คอแหบ เสียงแหบอะ แบบแสบคอเลยอะพันกับพี่ลีนาใครกรี๊ดดังกว่ากัน ประสานเสียงกัน ก็คือจะเล่าก็คือ หนูอะ หนูขึ้นห้องกันเช้าวันนั้น นั่งกินกัน แล้วก็แบบ แล้วก็เหมือนว่าขึ้นห้องไปใช่ แล้วก็แวะชั้นสาม แวะคุยชั้นสาม
ยืนคุยกันหน้าตู้เย็นอยู่ชั้นหนึ่ง
เออเออ ใช่ คุยกันหน้าตู้เย็นชั้นสาม แล้วก็ อ่ะ เหมือนพี่นางก็เดินขึ้นไปก่อนเนาะ พอคุยเสร็จแล้ว หนูก็เดินตามไป แล้วก็ใครก็ต่อ ก็เดินต่อๆกันมา แล้วเสร็จปุ๊บพี่นะก็ตกใจน้ำที่มันไหลมาเกือบชั้นสาม ใช่ ไหลมาแบบน้ำตกในหอ ซี จี เอ็ม อย่างนี้ แล้วก็เลยแบบว่า หนูก็เลย พี่นะก็บอกว่า เฮ้ย น้ำ น้ำ อย่างเงี้ย แล้วหนูที่เดินต่อพี่นะก็เลยเดินขึ้นไปดู แล้วแบบ คือแบบหนูก็ไม่ทันได้ หนูไม่คิดว่าน้ำมันจะไหลเยอะขนาดนั้น หนูก็แบบเหยียบน้ำเข้าไป หนูก็แบบ อ้าว เฮ้ย น้ำแบบมาถึงเกือบชั้นสามเลยเหรอ อะไรเงี้ย แล้วแบบพอดูขึ้นไปอ่ะ มันเหมือนมันเป็นรูถูกปะ ตอนแรกอ่ะ แบบคือน้ำมันเหมือนไหลออกมาจากข้างบนอ่ะ
เออมันมันซึมอ่ะมันมันเป็นน้ำที่ซึมแต่มันซึมเยอะมาก
เออ มันมันซึมเยอะมาก แล้วแบบพอแบบพี่ลีนาพูดว่าไหลมาจากข้างบนแบบชี้ขึ้นไปดูแล้วมันก็ตกลงมาต่อหน้าต่อตาเลยอะ แบบมันเหมือนแบบ เหมือนเคย
เหมือน jump scare
เคยเห็น เคยเห็นแบบเวลาดูหนังแบบ adventure อย่างเงี้ย แล้วเหมือนแบบ โผล่มาจากผนัง เอ้ย โผล่มาจากหลังคาแบบ เออ เออ อะไรของแบบ
เหมือน jump scare
เออ เออ ทุกคนคือมันตกใจมาก หนูก็แบบกรี๊ดแบบไม่คิดชีวิตอะ แล้วก็แบบ แล้วก็เหมือนแบบเขาเรียกไง เหมือนตอนนั้นพิมพ์เดินต่อจากเขามั้ง
ใช่ค่ะต่อ
เออ พิมพ์เดินต่อจากหนู แล้วก็เหมือนว่าหนูกับพิมพ์ก็แบบรีบลงไปถึงแบบชั้นล่างเลย เพราะแบบหนูอะ
ไม่มี ไม่มีการสนใจพี่ลีนะใดๆ
ไม่คือแบบ
วิ่งไม่คิดชีวิตเลยจ้า
คือตอนนั้นคือเอาตัวรอดก่อนอะ คือแบบว่าแบบ คือไม่ใช่เลยนะ คือกลัวแบบมันแบบ <laughs> อย่างเงี้ย เออ คือทำ
พี่ลีนะยืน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 คนแรกอยู่คนสุดท้ายอ่ะ
ยืนหน้าสุดอะ เออ แล้วหนูก็แบบกรี๊ด หนูก็แบบ อ้า แล้วหนูก็แบบโทรหา โทรหา โทรหาพี่แอร์ โทรหาพี่แอร์ อย่างเงี้ยแบบ โอ้ สุดยอด แล้วก็แบบพี่เขาก็มาเอาน้ำแบบ ก็ต้องเอาน้ำมาลอง เอ้ย เอากะละมังสองสามสี่อันมาลอง แล้วก็แบบ ปัดน้ำลงอ่ะเออ
ไล่น้ำลงไปแต่ละชั้นนะ
ไล่น้ำลง ก็แบบ โอ้โห น้ำตกเลย กลายเป็นน้ำตก ประมาณนั้นก็แบบ ตอนนั้นก็ช็อกมาก ช็อกแบบ
ชอบมากในวงนั้นมีคนคนพูดอยู่คนหนึ่งว่าถ้าไม่ได้เป็น ซี จี เอ็ม เนี่ย ไม่เจอนะประสบการณ์แบบเนี้ย
อ๋อ จริง ถ้าไม่ได้เป็นซีเจมไม่เจอนะ นั่นแหละทุกคนมันก็แบบก็คือแบบวันนั้นอะคือเพิ่งกินข้าวเสร็จชันแล้วหนูก็กินแล้วหนูก็กินของหวานกินหนูก็กินข้าวเยอะเลยแล้วแบบพอเจอเหตุการณ์ตกใจอะหนูจะชอบแบบรู้สึกอยากจะอ้วกแล้วตอนนั้นหนูแบบ <clears throat> ข่มใจไว้พัน แล้วคือแบบ นี่ก็ไปดูในไลฟ์พี่ฟอก็คือแบบเสียงกรี๊ดดังมาก
แล้วน้องคลุมผ้าห่มไปยาวๆก็ได้น้อง
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมอ่ะ เดี๋ยวไลน์ถามในกลุ่มเอา
คือแบบผ่านคือเรื่อง TikTok ใช่ปะมีคนบอกว่าจริงๆเราไม่ใช่เสียงกรี๊ดพวกเราแต่คือเสียงกรี๊ดพี่เหมยเล่นเกม
อยากจะบอก
มันคือเสียงกรี๊ดพวกเราเองค่ะกรี๊ดตั้งแต่ชั้นสี่จนถึงชั้นหนึ่งเลย แบบแล้วรู้ปะตอนตอนตอนแบบถือโทรศัพท์ใช่ปะจะโทรหามือสั่นแบบ มือสั่นเลยอะคือแบบ
ไอ้เราบอกว่า
ตกใจมาก
หนูหนูเพิ่งรับแค่นี้แล้วลงมาเป็นชั้นสามใช่ไหมพันกับพิมพ์อยู่ชั้นสองอยู่ที่พักชั้นสองแล้วอะ
ใช่ จริง คือแบบ
เร็วมาก
รีบเลย กินข้าวหรือยังกินแล้วค่ะ
เป็นหน่วย
แล้วก็น้ำมันก็มาถึงตรงตู้เย็นชั้นสามเลยค่ะ
จริงๆจริงๆลงมาถึงตู้เย็นชั้นสองเลยนะ
จริง อ๋อเหรอ
ใช่
ตอนกลางคืนอะนะ เพราะว่าไม่ได้ไม่ตอนกลางคืนนี่
ก็เธอไม่ได้อยู่ช่วยตักน้ำนี่
อ้าวเราไม่ได้อยู่ช่วยปัดน้ำแต่เราขนของลงมานะเราต้องไปขนของ
ใช่เธอแล้วเธอขึ้นไปขนของนอก
ใช่เราต้องขึ้นของขึ้นของขนของจากชั้นสี่ลงมาชั้นสาม นั่นแหละแต่ว่าตอนนั้นที่ยืนอออกันอยู่ก็น้ำมันก็ไหลมาถึงตู้เย็นชั้นสามก็ต้องถอดถอดปลั๊ก
อยากรู้ว่าในในห้องพักอะของชั้นสี่อะเป็นฝ้าด้วยไหม
ไม่ เป็นทุกห้องเลย แกลองเอาไม้กวาดนี้ดิ
งั้นแสดงว่ามันก็
แต่ว่า
ร่วงลงมาตรงไหนก็ได้
แต่ว่าถ้าสมมติว่าชั้นชั้นชั้นอื่นจะร่วงมาชั้นสี่ก็ต้องโดนก่อน
ไม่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 ได้หมายถึงตรงชั้นอื่นหมายถึงในห้อง
ว่ะ เออ
มันก็มีสิทธิ์ที่ตรงนั้นจะร่วงลงมาก็ได้
คิดว่าใช่มั้งแบบตรงข้างหน้าระเบียงอ่ะก็ก็ฝ้าแต่ว่าชั้นสามไม่ฝ้านะ
ไม่ไม่ใช่ฝ้า
เออ เสียงกรีดฟังเดียวบอกไม่ใช่ไม่ใช่กรีดหนูคนเดียว
ไม่มีใครเข้า
ไม่มีใครเป็นอะไรค่ะแค่อาจจะ
ตกใจ
ตกใจเสียขวัญ
และเจ็บคอแบบวันนั้นเราแบบกรี๊ดกันแบบ
และเจ็บคอใช่แล้วแบบเจ็บคอมาก
ก็คือพี่อะดูหนังแบบแนวอย่างเงี้ยบ่อยใช่ไหมแล้วพี่ก็แบบมโนในหัวเลยแบบพอไอ้นั้นบ้องพี่ก็รีบวิ่งคิดว่ามันจะแบบบ้อง
เออเออ เออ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  บูมบูมใช่ใช่
เออ
หนูก็คิดอย่างนั้นหนูก็เลยแบบวิ่งไม่คิดชีวิตไปกับพิมพ์อะ